อยู่อันนั้นแหละเข้าไป
แซ่บบ่ เผ็ดระดับยังนี่ระดับหก เกือบเกือบเสา
สุโกย
สุโก้ย
อยู่นี่มีอย่างน่ากินที่สุด
มีหอยแครงฮะ
อยู่นี่มีอย่าง
ไม่ใช่
มีอย่างน่ากินที่สุด
มิโต้มิโต้น่ากินที่สุดเลย
ปลาหมึกปลาหมึก
ที่สุดของความเผ็ดก็อยู่นี่ทุกคน เคล็ดลับของการกินเส้นแนวใดให้แซ่บเนาะทุกคนบ่จำเป็นต้องแคร์คนอ้อมข้างเนาะแล้วก็บ่จำเป็นต้องแคร์ความงาม ทุกคนกินแล้วก็ ดูดเข้านั่นนี่เลย กินให้ซบเวอร์ๆไปเลยเนาะทุกคนบ่ต้องสนใจคนอ้อมข้าง เฮาบ่ฮู้จักเขาเขาบ่ฮู้จักเฮาจบค่ะ Hi สบายดีสบายดีสบายดีสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับ Meeto ในช่อง Meeto AKHA girl เช่นเคยเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ Meeto จะพาทุกคนอ่ำ ไปกินข้าวเนาะเอ้ยไปกินเส้นเนาะไปกินเส้นแบบ เส้นหมี่ทุกคนเส้นหมี่ซึ่งภาษาเวียดเขาจะเอิ้นว่าอ่าหมี่ไก่เนาะซึ่งหมายความว่าแปลว่าเนาะแปลว่าคันถ้าแปลเป็นภาษาลาวก็แปลว่าอ่าหมี่เผ็ดเนาะ อ่า หน้าตาเป็นแนวใดรูปร่างหน้าตาเป็นแนวใดน่ากินหรือบ่หน้าตาของมันน่ากินหรือบ่เดี๋ยวจะพาทุกคน ไปกินนำกันเนาะแต่ว่ามื้อนี้ Meeto ก็บ่ได้ไปคนเดียวเนาะ Meeto ไปนำสาวจำแล้วก็หมู่อีกคนนึงอ่าชื่อปิ๊กเนาะเดี๋ยวไปเลย ไปกินข้าวไปกินข้าวเนาะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลยโอ้มือสั่น
กินข้าวเลย
ใกล้ฮอดแล้วเนาะ ออกมาแต่โรงเรียนก็ เอ่อออกมาแต่โรงเรียนก็ประมาณ ประมาณจักหลักจำ สิบหลัก เจ็ดหลักเจ็ดหลักเนาะ เด้ไกลฮอดแล้ว ห้างนี้ดังเนาะ เป็นห้านอ่า เป็นห้านหมี่ทุกคนเป็นห้านหมี่คือแบบ หมี่ไก่เนี่ยเขาจะเอิ้นว่าหมี่ไก่หมี่เผ็ดเนาะ อาหารญี่ปุ่นเกาหลีอาหารเกาหลีอาหารเกาหลี เน่ฮอดแล้ว ห้านชื่อเหล่าเหนืองจากาเนาะมันมีดาดแดจุ่มแดอยู่นำกันทุกคนนี่ฮอดแล้ว ห้านก็สิประมาณนี้จ้าเนี่ยมีสามชั้นเนาะเจ้าของเดียว มักมากินอยู่นี่ตลอด ปิกเนาะเสี่ยว
มานำบติ
กับมานำสาวจำคนงามของเฮานั่นเอง
สบายดีทุกคน
<laughs> กำลังจะสั่งเมนูนะคะทุกคนสั่งแล้วเนาะทุกคน กับเสี่ยวปิกกระเทยเนาะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี
ตัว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 เอาแต่ผู้หญิง
ก็แต่ผู้หญิงกับสาวจำคนงามนั่นเองทักทาย
วันไหนงามวันไหน
งามทุกบอนเนาะ เพิ่นเพิ่นอวบขึ้นหน่อยหนึ่งทุกคน
ตุยขึ้นเวลาอ้วนแหละ
ตุ้ยขึ้น แล้วเราก็รอท่าไปประมาณอืม สิบสองนาทีเนาะเพราะว่าตอนนี้แขกมาหลายแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่ง แน่แขกมาหลายแล้วเริ่มเต็มเนาะแน่ฮ้านนี่คือที่สุดแล้วสำหรับหมี่เผ็ดเนาะสำหรับหมี่ไก่เนาะ นี่บรรยากาศฮ้านก็น่าฮักน่าฮักหน่อยนึงเนาะ
ผู้สาวคนนี้ก็น่าฮักแด
เมาแล้วกัน
เมาแล้วติมึง
นิดนึง
ทุกคนจื่อบ่ เราเคยไปนำเทื่อนึงเนาะอยู่คลิปอ่า อี พี เท่าใด ห้าสิบ เจ็ดหรือว่าห้าสิบแปดนี่เนาะ ไปเรียนนำกัน แต่ว่ามื้อนั้นสาวจำบ่ไปเพิ่นบ่สบายว่าซ้อน บรรยากาศของฮ้าน <coughs> เป็นแนวนี้แน่ แน่ ว้าวมาฮอดแล้วท่านผู้ชม
ในก็ไหม
ก็พายอ่ะ
Cấp hai á, có phải cấp bốn không?
ก็โบ เบลได้ยัง
Đây đây cả bốn là đây bốn.
นี่ไงคะ มีเผ็ด
À.
อยู่อันนั้นแหละเข้าไป
แซ่บบ่ เผ็ดระดับยังนี่ระดับหก เกือบเกือบเสา มันมีมันมีสิบสองเกือบเนาะทุกคนก็คือสิบสองระดับเนาะความเผ็ด
เลเวลสิบ
ระดับที่หนึ่งเผ็ดสองสามสี่มีสิบสองเนาะ มีสิบสองอันดับความเผ็ดนะคะทุกคนเบิ่งแต่สีนี่แหละ เป็นของเกาหลีเนาะ <coughs> เป็นอาหารเกาหลีที่คนเวียดก๊อปมาเฮ็ด
เผ็ดปะ
เผ็ดไก่ อืมเสีย
อืม
มันจะมีซุกซิกเนอะทุกคน แล้วก็ มีกุ้งค่ะ แล้วก็ มีอันนี้เป็นหยัง
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีเนาะ แล้วก็มีอันนี้เห็ด แล้วก็ มีปลาหมึกด้วย แล้วก็ อันนี้มันผัก ผักกะหล่ำอ่า แล้วก็ แล้วก็มี ซี้นงัวเนาะ
จะว่าอยู่นี่มีอย่างน่ากินที่สุด
แล้วก็ มีหอยแครงฮะ
มีมี
ไม่ใช่
มีอย่างน่ากินที่สุด
Meeto Meeto น่ากินที่สุดเนี่ย
ปลาหมึกปลาหมึก ที่สุดของความเผ็ดก็อยู่นี่ทุกคน เคล็ดลับในการกินเส้นอะไรให้แซ่บเนาะทุกคนบ่ต้องไปห่วงเรื่องความงามหรือว่าบ่ต้องไปแคร์คนอ้อมข้างเนาะว่าง่ายๆคือบ่ต้องมีมารยาทเลยเนาะเดี๋ยวเราจะกินให้เบิ่งเด้อ คือเส้นยาวส่ำใดนะบ่ต้องตัดดูดเข้าไปเลยจ้ะ กินให้ซบเวอร์ๆไปเลยเนาะทุกคนบ่ต้องสนใจคนอ้อมข้าง เฮาบ่ฮู้จักเขาเขาบ่ฮู้จักเฮาจบค่ะ
ไม่รู้จักใครไม่รู้จักเซฟค่ะ
อืม
กินมี่หานี้แม่นไผจิมาแข่งกับข้อย
ฟิน เจียวเจียวมึงกินให้เบิ่งดู คือคนญี่ปุ่นเลยเจียวเห็ด
<laughs>
โอ้
สุโกย
สุโก้ย คืออันปิ๊กเพิ่นว่าเนาะคนญี่ปุ่นนะ คันถ้าเราไปกินเส้นหรือว่าไปกินอ่าเออไปกินเส้นอยู่ร้านเขาเจ้าเนาะ คันถ้าบ่มีเสียงเจ้าของร้านบ่พอใจว่าซั่น
มันมันเป็นมารยาททางสังคมของญี่ปุ่น กินเส้นต้องมีเสียง
อืม
แสดงว่าอาหารของเขา
แซ่บ
แซ่บแม่นแล้วเอ่อค่าสี่ห้าห้าปี ประมาณนี้ฮึบ่มีบ่ฮู้เฮามาเรียนวีเลยเว้ย เฮาละเด็กน้อยขึ้นมา
อืมอิ่มแล้วเนาะแล้วก็เหลือแต่น้ำ <coughs> ความได้ขายดีเนาะ <coughs> อันนี้เสียปีกเด้อของมีตัวเองเนาะ อันนี้ของสาวจำเด้อเหลือแต่น้ำ <coughs> โอ้หมดแล้วเด้อเหลือแต่น้ำทุกคน
ก็เลยว่าคันนั้นมาก็
เหลือแต่น้ำ
คันนั้นมา
เฮาอยู่เฮาไปยังต่อนี่นะเฮากินข้าวแล้วเนาะตอนนี้เนาะไปยังต่อ
เราจะไปซอกกินน้ำ
อ่าเฮาไปซอกกินน้ำจะไปกินเพิ่มไขมัน
ไขมัน
ทุกคนอยาก
เออ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วก็ต้องอ่ารักษาไขมันให้หลายๆคือกัน
เออให้มันให้มันอวบๆเนาะ
เออ
ก็จะได้อุ่น ทุกคนอย่าเข้าใจผิดเด้อมื้อนี้มีโตอ่ามานำปีกเนาะอย่าเข้าใจว่าเป็นแฟนเด้อเป็นหมู่เป็นหมู่ตั้งแต่ปีเกี่ยมภาษาจนฮอดปีสุดท้ายเนาะ
อันแหละ
ขี้คร้านเห็นหน้ามันแล้วทุกคน อ่ามื้อนี้สาวจำขับรถเนาะ
วันนี้เป็นคนขับรถทางเอมิโต้นะทุกคน
อืมเป็นคนขับรถให้มีตัวเนาะ <laughs> พาไปกินน้ำเนาะนี่ตั้งแต่ห้านนี่ไปอืมบอนเฮาจะไปกินน้ำก็ประมาณ อ่าบ่ฮอดกิโลเนาะใกล้ๆซื่อๆเดี๋ยวจะพาไปเลย อันนี้เฮามาฮอดบอนอ่าเฮาจะมากินน้ำแล้วเนาะทุกคนนี่
สมมาจอดรถแล้ว
<coughs> บอนนี้เลย
พ่อขับเอาไปย่างกันเลย
ตัวเบิ่งอ่ะรายการรายการไทยแหม
นี่เลย
เสี่ยวไปเสี่ยว
ปีกมื้อนี้มึงฟอยหลายแท้เจียว
เมาเลย
โอ้โห
ซื้อเสื่อนรายการ
ขนาด
ถ้ามันถ้ามัน
ขนาดบ่ได้กินเบียร์
ถ้ามันผ่อนคลายเด้
เออ
ผ่อนคลาย
คันมันบวนคันมันบ่ไว้ใจเฮามันบ่ว่าเฮาฟัง
แม่นแม่นแม่น
ฮั่นเลยฮั่นเลยฮั่นเลย
ห่านหรือ
เดี๋ยวไป
เห็นอยู่ เข้ามาห้านนี่ทุกคนสไตล์มันอยากออกออกเกาหลีไอ้จีนเนาะนี่เป็นอันนี้คนกับโบราณเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในเลย มาฮอดแล้วเนาะทุกคนมีตัวไปสร้างน้ำละสองคนนี่มานั่งที่ก่อนแล้ว นี่โรแมนติกนะคะ แบบเท่ๆเนาะสไตล์คนจีนเนาะ มื้อนี้ตุยๆไว้ก่อนเนาะอย่าบลดมื้อนี้นะนี่ ขนมเมื่อกี้กินไปแล้วสองอัน แซ่บ <coughs> อืม มื้อนจึงหลุดเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ครีมเน้นๆนะคะทุกคน ลดหุ่นมาเป็นอาทิตย์เนาะ เมิดกับกบนี้เลย อืม ปั่นโฟมแม่นบ่ ปั่นโฟม ปั่น โอเค ทุกคนขออนุญาตกลับก่อนเนาะทางห้างก็สิประมาณนี้ทุกคนมื้อนี้แขกบ่หลายเนาะ มีที่ว่างนะคะ มีที่ว่าง ตอนนี้ก็จะกลับก่อนนะคะ <coughs> ต้องใส่หมวกเนาะทุกคนขี่รถถีบอ่าขี่สกูตเตอร์ แต่ว่าต้องใส่หมวกค่ะนะ โอเค ท่านผู้ชมทุกคน ตอนนี้มาถึงห้องแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็ อ่า ก็มีแค่นี้นะคะ ไผมากก็ไลค์ Subscribe and share ให้เด้อแล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์เนาะว่าอยากให้ Meeto เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับหยังเนาะ แล้วก็เพื่อบ่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพบกับวิดีโอคลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย